โอเคครับ อันนี้คือ เนื้อวัววันนี้เราจะลาบ ลาบเลือดครับ อันนี้คือสูตรซอยห่างนะครับ ที่เห็นนี่คือแช่น้ำเพียครับ เพียที่ต้มสุกแล้วปล่อยไว้ให้เย็นนะครับ เราจะมาแช่ ครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับแป๊บหนึ่งซอยผักก่อน กูนะครับ เราจะซอย แล้วก็ซอย ซอยหน่อยๆนะครับ ระวังคำเตือนคือ ท่านควรระวังนิ้วของท่านให้ดี ครับ ใส่เข้าไป ครับ ต้นหอมผักชีก็ใส่ ตามปริมาณนะครับเดี๋ยวแต่ก็ต้องใส่หลาย ซอยเล็กๆอันนี้คือสอนขั้นตอนการทำ แบบ กินได้เลย ที่อร่อยนะครับ ใครบ่เคยเฮ็ดกิน สามารถเอาไปทำกินได้นะครับนี่ประมาณนี้ ครับ แล้วก็มี สาระแหน่นิดหน่อย ประมาณนี้ครับ ผมจะมักแบบ ค่อนข้างละเอียดนะครับ สาระแหน่ เซ็ต โอเคขั้นตอนต่อไปของเรา เอานี่แหละครับให้เห็นเลย ปึ๊บครับ พริกป่น ใส่ลงไป ใส่หลายมันเผ็ดเด้อพริก ข้าวคั่วครับพอดีผมมันเบิดอ่ะใส่เข้าไปเลย กาปริมาณเอา อ่า ชูรสครับ ใส่ครับ ชูรสทำจากวัตถุดิบจากหลักจากธรรมชาตินะครับ ขาดไม่ได้ ดีวัว ครับนี่เลย ของแท้ครับพวกผมต้องขวดง่ายครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่หลายขมหลายครับใส่หน่อยขมหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ เลือดครับสุดท้าย เขย่ากันเด้อ ครับที่ใส่เลือดได้ไป ครับผมจะใส่แบบรอยเลือดนะครับ เฮาใส่ไปแล้วเนี่ยเฮาซิมก่อนนะครับน้ำปลาใส่ทีหลังเพราะว่า ตอนเฮาแช่เนื้อเนี่ยกับเพียเนี่ย เฮานี่เอาเกลือลงจักหน่อยเพื่อให้เนื้อมันเป็นแข็งๆครับแล้วก็ ให้มันเข้ากับเพียกับหยังครับแต่เฮาบ่แช่เพียนี่ เนื้อมันสิบ่แดงครับเนื้อสิบ่เข้าเลือดครับเห็นบ่ครับ นี่คือ สุดยอดแล้ว ขาดหยังบ่เฮา เดี๋ยว กินจักหน่อย นั่น เห็นบ่ ครับใส่นิดนึงที่จริงมันก็นัวครับใส่หน่อยๆพอ เป็นพิธีอาผมลืมใส่หัวหอมครับ หัวหอมซอยนะครับ ใส่เข้าไป ใส่หัวหอมน้ำ กระเทียมบ่ใส่เลยครับเอาไปกินกับเอา อันนี้ผมใส่หัวหอม สุดท้ายแล้วเราก็คือคน คน คนแล้วก็คนนี่ครับเห็นบ่ เลือดมันสิซ้ำเห็นบ่แดงดีปานยังครับ พี่น้องแมวกินเบิ้ง มาครับสิซีมให้เบิ้งได้ป่ะเนี่ย อืมครับ มันก็ต้องมีตับนะ แล้วก็ต้องมีสามสิบกีบนิดนึงนะ ดู อืม แซ่บครับพี่น้องแซ่บไปลองเห็ดเบิ้งเด้อครับเด้อ สูตรแซ่บซอยอีสาน มากินข้าวแลงนำกัน